Esan Zap ก็ยังคงติดตามในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม จากการจ่ายเบี้ยยังชีพเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาไม่ตรงกับวันนะคะ ซึ่งมีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินของทางกรมบัญชีกลางโอนมาให้ยังกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ทันตามระยะเวลาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจากข่าวเรื่องเบี้ยยังชีพนะคะ ที่ว่ารัฐบาลมีงบประมาณไม่พอจ่ายเป็นเรื่องไม่จริงนะคะ แต่เป็นเรื่องตัวเลขที่ทางท้องถิ่นเสนอมามีความคลาดเคลื่อน เดี๋ยววันที่ 22 กันยายนนี้จะได้รับเงินแน่นอน ซึ่งทาง Esan Zap ก็เข้าไปดูในส่วนของเพจบำนาญแห่งชาตินะคะ ซึ่งทางเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามเรื่องนี้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวถ้ารายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปตามกันในช่องนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ก็ยังคงเกาะติดในส่วนของเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะโอนคาดเคลื่อน หรือว่าจะไปโอนวันที่ 22 กันยา แต่ก็ทำให้การดำรงชีวิตในแต่ละวันของผู้สูงอายุที่รอคอยเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล อาจจะทำให้ผู้สูงอายุบางกลุ่มบางท่าน มีการใช้ชีวิตที่ขัดสนในแต่ละวันก็ได้นะคะ เพราะว่า 22 กันยาก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร เพราะว่าทุกครั้งจะได้ทุกวันที่ 10 ของเดือนถัดไป และจากประเด็นนี้นะคะ คุณผู้ชม Esan Zap ก็เลยไปติดตามในส่วนของเพจบำนาญแห่งชาติ ซึ่งเพจบำนาญแห่งชาติเนี่ยค่ะ เป็นเพจสำหรับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะคะ ซึ่งเดินหน้าในส่วนขอความคืบหน้าจ่ายเงินบำนาญแห่งชาติ ผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งทางเพจนะคะได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เช่นกันนะคะ โดยโพสต์ว่าจากข่าวเรื่องเบี้ยยังชีพเมื่อวันที่ 10 กันยายน ที่ว่ารัฐบาลมีงบประมาณไม่พอจ่ายเป็นเรื่องไม่จริง แต่เป็นเรื่องตัวเลขที่ทางท้องถิ่นเสนอมามีความคลาดเคลื่อน เดี๋ยววันที่ 22 กันยายนนี้ได้แล้วนะคะ อ้างอิงตามข่าว และส่วนเรื่องที่ไปที่มาของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ วันนี้มาขยายความเพิ่มเติมกันค่ะ เงินที่มาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาจากกองทุนผู้สูงอายุ ที่กำหนดไว้ในพรบผู้สูงอายุปีพ.ศ. 2546 และก็แก้ไขเพิ่มเติมฉบับปี 2560 โดยมีที่มา 7 แห่งซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาดูค่ะ แห่งที่ 1 เงินทุนประเดิมที่ทางรัฐบาลจัดสรรให้นะคะ แห่งที่ 2 ก็คือ เงินที่ได้รับจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี แห่งที่ 3 ก็คือ เงินหรือว่าหลักทรัพย์ที่มีผู้บริจาคหรือว่ามอบให้ มีช่วงหนึ่งที่คนรวยสละเบี้ยยังชีพแล้วจะได้เหรียญกล้าหาญอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของแห่งที่ 4 ก็คือ เงินอุดหนุนจากต่างประเทศหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็แหล่งที่ 5 ก็คือ เงินหรือว่าทรัพย์สินที่ตกเป็นของกองทุนที่กองทุนได้รับตามกฎหมาย หรือโดยนิติกรรมอื่นนะคะ 6 ก็คือ ดอกเบี้ยที่เกิดจากเงินหรือว่าทรัพย์สินของกองทุน 7 ก็คือ เงินจากภาษีสรรพสามิตในส่วนสินค้าสุราและยาสูบในอัตรา2% ของภาษีที่เก็บได้ หากปีงบประมาณใดมีเงินเข้ากองทุนเกิน 4,000 ล้านบาท ให้เพิ่มมาในปี 2560 นะคะ และทีนี้มาดูในส่วนของสถิติการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลัง 3 ปี ก็คือปี 2560 61 และ 62 ที่รวบรวมข้อมูลโดยกรมกิจการผู้สูงอายุพบว่า ปี 2560 คนได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 8,158,313 คน โดยใช้งบประมาณอยู่ที่ 64,000 ล้านบาท ส่วนปี 2561 คนที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 8,380,749 คน ใช้เงินอยู่ที่ 6.6 หมื่นล้านบาท และปี 2562 คนที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 9,093,916 คน ใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ 7.1 หมื่นล้านบาทค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบกลางนะคะ เฉพาะในส่วนเงินเบี้ยหวัด เบี้ยบำเหน็จ บำนาญของข้าราชการระหว่างปี 2561 ถึงปี 2564 พบว่า ปี 2561 จำนวนข้าราชการที่ได้รับเบี้ยหวัด เบี้ยบำเหน็จ บำนาญรวมอยู่ที่ 654,634 คน โดยใช้งบประมาณอยู่ที่ 1.91 แสนล้านบาทเลยนะคะ ส่วนปี 2562 ถึงปี 2564 หาตัวเลขราชการที่รับเบี้ยบัตรบำเหน็จบำนาญไม่เจอ เลยตีเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ 700,000 คน จัดงบดังนี้ค่ะปี 2562 ใช้งบประมาณอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ แล้วทีนี้ปี 2563 ใช้งบประมาณอยู่ที่ 2.65 แสนล้านบาท ปีพ.ศ. 2564 ยังไม่ได้มีการอภิปรายงบประมาณเสนอตัวเลขไว้ที่ 3 แสนล้านบาท เอาไว้ให้มาดูเล่นนี่คือข้อมูลจากบำนาญแห่งชาตินะคะคุณผู้ชม ส่วนจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกปีเฉลี่ยปีละ 5-10% เลยนะคะโดยที่ทางรัฐบาลใช้งบเพียงหลักหมื่นล้านเท่านั้นนะคะในการดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในประเทศเกือบ 10 ล้านคน หรือว่าเฉลี่ย 600 กว่าบาทต่อคนและก็ต่อครัวเรือนค่ะ ถ้ามามองดูในส่วนของข้าราชการที่ได้รับเงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญที่สนับสนุนจากงบกลางมีหลักแสนคนนะคะ สามารถหางบประมาณมาสนับสนุนได้ปีละกว่าแสนล้านบาท แต่เราจะมาถัวคิดเฉลี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทต่อคน บางคนรับเงินบำเหน็จครั้งเดียวเป็นก้อนอยู่ในนี้ด้วยค่ะ ซึ่งจากข้อมูลจะทำให้เห็นว่า 1. แนวโน้มผู้สูงอายุและก็จำนวนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะเริ่มเกินจำนวนที่รัฐกำหนดเพดานแหล่งเงินที่เอาเข้ามานะใหม่ในปี 2560 ก็คือ 400,000 ล้านบาท แต่ปี 2562 เงินเพิ่มกว่า 500,000 ล้านบาท ดังนั้นคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับพรบผู้สูงอายุควรคิดเรื่องการหาเงินมาเพื่ออย่างจริงจังได้แล้วนะคะ ทีนี้ข้อ 2 ก็คือไม่ใช่เพราะมีเบี้ยยังชีพแล้วทำให้ประเทศไม่มีเงิน อย่าตกหลุมพรางนี้เพราะว่าเบี้ยยังชีพเป็นรายจ่ายประจำปีที่ต้องกันเงินไว้เหมือนกับงบกลางที่มาจ่ายสวัสดิการให้ข้าราชการนั่นแหละค่ะ แต่คงยังเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลบริหารงบประมาณประเทศไม่ลงตัว หรือไม่ได้ให้ความสำคัญด้านการจัดสรรสวัสดิการให้กับประชาชน เพราะถ้าประเทศที่สนใจคุณภาพชีวิตประชาชนมาเป็นอันดับต้นๆ ต้องเขย่าการจัดเก็บภาษีแล้วก็การจัดสรรกันใหม่ให้เหมาะสมและก็ต่อเนื่อง ส่วนข้อ 3 นะคะ ที่แน่ๆ ถ้าประเทศเกิดความเดือดร้อนเรื่องงบประมาณมากจริง คนซวยคนแรกคือประชาชน และเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะโดนตัดสิทธิสวัสดิการออกไปก่อนภาคส่วนอื่นเลยแน่นอน ทีนี้ในส่วนของเดินหน้ากฎหมายบำนาญเพราะว่าต้องทำให้สวัสดิการของประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเป็นระบบแบบมืออาชีพ และพร้อมจะลุกขึ้นมาปกป้องหากพบว่างบประมาณมีความไม่ชอบมาพากล อันนี้ก็คือข้อมูลอ้างอิงตัวเลขข้าราชการเกษียณที่ได้รับบำนาญในปี 2561 นะคะ แล้วก็รายงานการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากกรมกิจการผู้สูงอายุสถิติงบกลางปี 2561 ถึงปี 2563 หน้า 25 รวมไปถึงร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดที่ทางเพจบำนาญแห่งชาตินะคะ ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ไม่ตรงกับกำหนดระยะเวลาทำให้มีการคาดเคลื่อนในการจ่ายเงินความเดือดร้อนกับผู้สูงอายุก็เลยเกิดขึ้น นี่คือที่ไปที่มาอีกเรื่องหนึ่งที่ทาง Esan Zap ก็กำลังติดตามอยู่นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในใต้คลิปของช่อง Esan Zap ได้นะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อแชร์ให้ทุกคนได้ทราบว่าอย่างน้อยบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทก็อาจจะมีโอกาสให้กับผู้สูงวัยบ้างนะคะ คุณผู้ชมหลังจากเกษียณหรือว่าอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ ทีนี้ฝากข้อคิดนะคะ อย่าทำให้สวัสดิการของประชาชนตกเป็นจำเลยของสังคม เบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้ทำให้ประชาชนถังแตกนะคะ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทาง Esan Zap นำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันในคลิปหน้าแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆมาฝากทุกวันนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ลาก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ